จากเว็บไซต์เวียดนามได้พูดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลที่นักวอลเลย์บอลเวียดนามจะมาเล่นในประเทศไทยซึ่งแปลได้ดังนี้ เหตุใดประเทศไทยจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงชาวเวียดนาม Doan Thi Lam Oanh และ Hoang Thi Kieu Trinh คือผู้เล่นวอลเลย์บอลหญิงชาวเวียดนามคนต่อไปที่จะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อแข่งขันในประเทศไทย ผู้เล่นสองคน Doan Thi Lam Oanh และ Hoang Thi Kieu Trinh จะเริ่มเล่นให้กับทีมใหม่ Supreme Buri-E.Tech จาก In ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติไทยเลขที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีขึ้น ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เล่นหญิงชาวเวียดนามสองคนสามารถบรรลุความฝันในการไปต่างประเทศและสานต่อความสำเร็จของผู้อาวุโสของพวกเขา ก่อนหน้า Lam Oanh และ Kieu Trinh นักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมีผู้เล่นหลายคนไปเล่นในต่างประเทศและมีชื่อเสียง เมื่อเลือกจุดหมายปลายทางเดียวกับไทย ผู้ช่วยเหงียนทิงอกฮวาได้ชมหนึ่งในผู้เล่นเวียดนามแข่งขันได้สำเร็จขณะอยู่ต่างประเทศ นักกีฬาที่เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เคยได้รับตำแหน่งผู้สนับสนุนยอดเยี่ยมชิงแชมป์แห่งชาติไทย สองพันสิบสี่ เสื้ออยุธยา เอ ที ซี ซี หลังจากนั้นเธอได้ร่วมงานกับบางกอกกลาสคว้าแชมป์ไทยสองสมัยและแชมป์เอเชียหนึ่งสมัย หงอกฮัวยังได้รับตำแหน่งผู้สนับสนุนที่ดีที่สุด เป็นการส่วนตัว สองพันสิบห้า เอเชียนคลับแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่บางกอกกลาสครองมงกุฎ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยดินถิตราเกียง ได้รับเชิญจากทีมนครนนทบุรีให้ลงแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติไทยในเวลานั้น ตราเกียงได้รับการยกย่องอย่างสูงจากวงการวอลเลย์บอลโกลเด้นเพอร์โกเดอร์ในเรื่องความสามารถในการปรับตัวและความเชี่ยวชาญที่เหมาะสม หลังจากที่หงอกหัวและตราซางประสบความสำเร็จ แฟนๆต่างก็คาดหวังว่า Lam Oanh และ Kieu Trinh จะสานต่อความสำเร็จของรุ่นพี่ของพวกเขาต่อไป ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่ถูกต้อง สัญญาของ Lam Oanh และ Kieu Trinh จะช่วยให้ทีมวอลเลย์บอล บี ที แอล Information และ Supreme ชลบุรี E-Tech มีความร่วมมือที่ดีมากขึ้นในหลายด้าน ตัวอย่างเช่น โดยการนำผู้เล่นเวียดนามสองคนมาที่ประเทศไทยเพื่อแข่งขัน บี ที แอล Information ยังสามารถต้อนรับนักกีฬาจากทีมของคุณเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์ระดับประเทศ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนระดับมืออาชีพระหว่างสองทีม แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นผลงานของนักตบ ข้อมูลสโมสรวอลเลย์บอลหญิง บี ที แอล ยืนยันว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับ Lam Oanh และ Kieu Trinh ในการพัฒนาทักษะของพวกเขาและหวังว่าทั้งคู่จะสั่งสมประสบการณ์มากมายระหว่างที่อยู่ต่างประเทศ สิ่งนี้มีพื้นฐานมาอย่างดีแล้ว เพราะสำหรับนักวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมหากพวกเขาต้องการลองภูมิหลังวอลเลย์บอลแบบใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การแข่งขันวอลเลย์บอลระดับชาติของเวียดนามและไทยดึงดูดความสนใจของผู้คนมากมายอยู่เสมอ นอกจากนี้ รูปร่างความแข็งแกร่งทางร่างกายและสไตล์การเล่นไทยยังมีความคล้ายคลึงกับเวียดนามอีกด้วย ดังนั้น Lam Oanh และ Kieu Trinh จึงสามารถปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เหงียนที่หงอกฮวกฮัวหรือดิงที่จ่าเกียงเป็นข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ Lam Oanh เธอดึงดูดความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญเมื่อเล่นในตำแหน่งส่งบอลที่สองในทุกทีม ผู้จ่ายบอลคนที่สองถือเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก ส่งผลกระทบอย่างมากต่อผลการแข่งขันแต่ละนัด หากได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูง โอกาสสำหรับ Lam Oanh ในการพัฒนาและสร้างผลงานนั้นมีมหาศาล